ครับ Perfect Game นะครับ วันนี้พามาดู Seal นะครับ เปิดตัววันนี้วันแรกเลยนะครับ ก็ที่โชว์รูมโคราชนะ ให้มาสามสีนะครับ มีสีขาวนะครับ สีดำนะฮะแล้วก็สีออกน้ำทะเลนะครับ เดี๋ยวดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไง ตึ๊บตึ๊บโอ้ข้างในสวยมาก ข้างใน สวยและหรูมากนะฮะ เบาะ เกียร์ กระจกด้านบนนะครับ ด้านหลัง ครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมารีวิวแบบจัดเต็มอีกทีหนึ่งนะครับ สวยจริงๆฮะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันที่นั่งด้านหลัง โอ้โห สวยนะ เบาะคล้ายกับไอตัวออโต้สามนะ ร่องตรงนี้ ข้างหลังนะ กว้างนะครับ กว้างอยู่ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ดีไซน์สวย สีดำก็สวยนะ เหมือนกับ แอตตันมาตินเลยด้านหลัง สวยดีนะครับ ก็มาดูได้นะครับที่ศูนย์โคราชมาแล้วสามคันนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูฝากระโปรงด้านหน้า นี่ฝากระโปรงนะ ไม่รู้เป็นอันนี้เป็นอะไร อ๋อ ที่เก็บของโอ้น่าสนใจครับ มาดูกันได้นะ
แกะแกะลองใส่ให้ดูหน่อยอยากรู้เป็นยังไง